จังหวัดสุโขทัยโดยขณะนี้ค่ะน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกและน้ำจากคลองแม่รำพันค่ะก็ได้เอ่อล้นเข้าเขตเศรษฐกิจ ฝั่งขวาพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยและตำบลธานีตอนนี้น้ำท่วมบ้านเรือนพี่น้องราษฎรต่างๆนั้นได้รับผลกระทบกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนด้วยกันค่ะ สถานการณ์น้ำที่บ่ามาจากอำเภอศรีสำโรงนะคะจากอ่างเก็บน้ำแม่มอกและอ่างเก็บน้ำแม่ลำพันล้นสปินเวย์ค่ะตอนนี้ก็เข้าพื้นที่อำเภอเมืองสุโขทัยแล้วโดยเฉพาะบริเวณตำบลบ้านกล้วยและตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะล่าสุดมวลน้ำนั้นยังคงขยายเป็นวงกว้างท่วมสูงหลายจุดด้วยกันตลอดระยะเส้นทางจากสะพานพระร่วงไปจนถึงวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าหากว่าเห็นกันอยู่นะก็จะเป็นระดับน้ำที่ท่วมสูงราว ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรด้วยกันค่ะ ผ่านไปดูในส่วนของโรงพยาบาลสุโขทัยตอนนี้ต้องใช้แผ่นเหล็กทำทางเข้ารวมทั้งใช้เรือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยรับส่งผู้ป่วยและผู้มาใช้บริการจากสี่แยกคลองโพค่ะส่งผลให้ชาวบ้านตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะที่ชุมชนคลองโพและชุมชนวัดคูหาสวรรค์น้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรแล้วกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนบางจุดค่ะท่วมสูงถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรพี่น้องประชาชนจะต้องสัญจรด้วยเรือเท่านั้นส่วนถนนสายบายพาสค่ะตั้งแต่สะพานโตโยต้าไปจนถึงสี่แยกคลองโพระดับน้ำก็สูงถึงห้าสิบเซนติเมตรด้วยเช่นเดียวกัน ไปดูในส่วนของสถานีขนส่งเฉลิมพระเกียรติพี่น้องประชาชนไม่สามารถเข้าไปใช้บริการได้แล้วค่ะและทางจังหวัดนั้นยังคงแจ้งเตือนระดับน้ำที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนน้ำในแม่น้ำยมในขณะนี้นะคะมีระดับสูงทำอยู่ในระดับเดียวกันกับน้ำจากคลองแม่รำพันที่ท่วมขังทำให้ไม่สามารถผันน้ำลงแม่น้ำยมได้ที่สถานีวัดน้ำนะคะ วาย สี่ มีระดับความสูง หกเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะซึ่งจังหวัดเนี่ยได้ผันน้ำจากประตูน้ำบ้านหาดสะพานจันทร์ออกไปทางฝั่งซ้ายออกไปทางจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดพิษณุโลกสำหรับน้ำจากแม่น้ำยมยังไม่ส่งผลกระทบแต่อย่างใดค่ะโดยภาพรวมของจังหวัดสุโขทัยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้นะคะทั้งเก้าอำเภอห้าสิบหกตำบลสองร้อยแปดสิบแปดหมู่บ้านพื้นที่การเกษตรเสียหาย หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ค่ะบ่อปลานะคะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ไร่ค่ะถนนนะคะเสียหายหนึ่งร้อยสิบแปดสายค่ะสะพานหกแห่งท่อระบายน้ำเจ็ดแห่งค่ะตลิ่งคันกั้นน้ำนะคะหกแห่งและฝายน้ำค่ะหก เก้าแห่งด้วยกันค่ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศและสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นในส่วนของเศรษฐกิจชั้นในของจังหวัดสุโขทัยนะคะซึ่งจะเป็นเส้นทางที่จะออกไปทางด้านของจังหวัดตากได้นั่นเอง
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเหมือนกับว่าสุโขทัยเองเนี่ยจะแบ่งเป็นสองฝากฝั่ง
ค่ะ
ที่เป็นเขตเศรษฐกิจต่างๆตอนนี้จะท่วมในส่วนของโซนทางด้านสะพานพระล่วงจนถึงวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยนะคะ